มาเล่นกับแมวหางขอด แมวหางขอด <laughs> สวัสดีค่ะ มาชมแมวหางขอดกันนะคะ มามามาเร็วเร็วเร็วเอ๊ะมานี่แล้ว แอบดูใครน่ะ โอ้โอ้โอ้ แอบเหรอแอบเหรอ จับแล้ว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  กลัวหนีกลัวหนีกลัวหนีนะคะดูไปขวางประตูไว้ กลัวออกเหรอเอาเล่นด้วยเล่นด้วยแป๊บนึงอะ เล่นด้วยแป๊บนึงนะ ตัวนี้ไม่เข้ากับคนอื่นนะคะ ไม่เข้ากับตัวอื่นเนาะ ก็เลยให้มาเล่นอยู่คนเดียว เล่นอยู่คนเดียว แมวหางขอดอุ้ยอุ้ย อุ้ย ชี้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 เอาไปไหนละ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน ตาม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  เหมียวอยู่ไหนแล้วเหมียวนกอยู่ไหนแล้ว นกอยู่ไหนแล้วเหมียว หาอะไรน่ะฮะ หาอะไรหาอะไร หาอะไร จับแมลงเหรอ จับแมลงเหรอ อุ้ยหายไปไหนแล้ว หาดูสิอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้วอุ้ย หาเจอไหมหาเจอไหมจับแล้วจับออกมาแล้ว จับออกมาแล้วมันอยู่ไหนแล้ว นกอยู่ไหนหาดูสิหาดูสินกอยู่ไหน นกอยู่ไหน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว อยู่ไหนอะ หาเจอไหม อยู่ไหนไหม เฮ้ยอยู่ทางนู้นเปล่า อยู่ทางนู้นเปล่า ว้าย โอ้โห เอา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  ตัวนี้จะเล่นแบบรุนแรงหน่อย เล่นแรงนะคะเขาแข็งแรงมากเลย แข็งแรงมากเลยตอนเนี้ย วาย วายวาย วายอ่ะกินข้าวกินข้าวก่อนเติมพลังก่อน เติมพลังไหม มาห่างๆทานข้าวเดี๋ยวข้าวหก อ่ะกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนให้ใหม่เนาะอันนี้เก่าแล้วกินไม่อร่อยแล้วใช่ไหม ข้าวถ้าข้าวเก่าแล้วเขาก็ไม่อยากจะกิน หางหายไปไหนเนี่ยหางขอดนะคะหางขอดนะหางอยู่ไหนดูหางหน่อยสิ แมวหางขอด <laughs> แอบดูหางหน่อย <laughs> ดูหางขอดแมวหางขอด แมวหางขอดกินข้าวกินข้าวเติมพลังเติมพลัง ถ้าอยู่ด้วยตรงนี้เขาก็จะ ดูจะเล่นดีนะคะแต่ถ้าเราเข้าบ้านเดี๋ยวเขาก็จะร้องเรียก ร้องหาเพื่อน นะ ไม่มีเพื่อนเล่นก็ไม่อยากเล่นเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จับนกจับนกโอ้ยหายไปอีกแล้วหาดิหาดินกอยู่ไหน นกอยู่ไหนอยู่ทางนี้เปล่า อยู่ทางนี้ไหม เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ย เอาเอาเอา หาดูสิเจอไหมเจอไหม เจอไหมดูหน้าตาหน้าตาจริงจังมาก หาเจอไหม ว้ายออกมาแล้วว้ายอู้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  อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ จับแล้วจับแล้วจับแล้ว ใช่วาย <laughs> ไล่จับนกแล้วไล่จับนก ทำไรนะ ฮะ ทำไร กาแฟ กาแฟทำไรอะ ไปไหนไปไหน เห็นจิ้งจกใช่ไหม เห็นจิ้งจกอุ้ยกระรอกอยู่ข้างบน <laughs> ถ่ายไม่ทัน สงสัยเขาได้ยินเสียงกระรอกมา หูดีมากเลยนะเนี่ยหูดีจังเลยนะเนี่ย กระรอกนู้นอยู่ข้างบนเขาไปถึงไหนแล้ว หาใหญ่เลยหาใหญ่เลย จมูกก็ไวหูก็ไว ใช่ไหม เจอไหมเจอไหม เจอไหมเห็นไหมกระรอกไปถึงไหนแล้ว มามามาลงมาลงมาแล้วแล้วแล้ว ลงมาจับนกโอ้ยนกหนีไปอีกแล้วนกหนีไปอีกแล้ว จะเข้าห้องน้ำเหรอ เข้าห้องน้ำแล้ว <laughs> เข้าห้องน้ำแล้ว กาแฟ ออกมาก่อนแล้วเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ออกมาก่อนเด้จบคลิปก่อนเด้จบคลิปจบคลิปมามาทางนี้มามา มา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  เอามาเร็ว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  ตั้งท่าก่อนตั้งท่า ตั้งท่าก่อน เฮ้ย อยู่ไหน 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 อุ้ย โอ้ย <laughs> บาย จบคลิปก่อนนะ จบคลิปนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ วันนี้ก็พามาดูเจ้าหางขอดนะคะ หางขอด หรือว่ากาแฟนะคะ แมวเหมียวกาแฟ แมวหางขอด ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไปไหนแล้ว จบคลิปก่อน กาแฟมาจบคลิปก่อน ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ หลบไปไหน หลบไปไหน ออกมาก่อน เร็วเร็ว ออกมาก่อน นี่นี่นี่ ออกมาก่อน <laughs> เขาไปแอบอยู่ เนี่ย มานี่ เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  อยู่ไหนอะ ไม่ยอมออกมา ไม่ยอมออกมา จ๊ะเอ๋ ออกมาเร็ว กาแฟ นี่ออกมาแล้ว